สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ที่มีความรู้สึกเหมือนกำลังรอคอยบางคนติดต่อมา คนที่เงียบหายไป คนที่ ไม่ได้ติดต่อมานานแล้วอะพี่บีเห็นพลังงานไพ่เดทไพ่ The Hermit นะคะไพ่ Devil แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า เป็นลักษณะของคนที่รอการติดต่อ จากคนที่คิดถึงคนไกลนะคนนี้ ถ้าใช่ไปต่อด้วยกันนะคะ เห็นไหมไพ่เดทก็ยังขึ้นมาให้พี่บีเห็นอีกนะคะพลังงานของคุณน่ะเป็นคนที่ ถ้าไม่สนิทอ่ะใครๆก็จะบอกว่าคุณเป็นคนดุนะ คุณเป็นคนดุเป็นคนที่เหมือนกับออกสาย โหดๆเหมือนกันน่ะนะคะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกยังไงอ่ะไม่เชื่อคนง่ายเนาะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะแล้วก็ พี่บีมองว่าคุณเป็นคนเก่งนะในเรื่องของเทคโนโลยี IT นะ คุณค่อนข้างที่จะมีความคิด กว้างไกลหัวเร็วฉลาด รู้เท่าทันคนนะคะ พลังงานไพ่เดนเนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของเซนส์นะคะ เซนส์เป็นยังไงพี่บีนะคะก็จะเป็นในลักษณะของลางสังหรณ์ค่ะอาจจะมีลางสังหรณ์คิดอะไรมักจะเป็นไปตามนั้นเสมอหรือบางคนบางท่านนะคะอาจจะฝันแม่น นะ ฝันเห็นตัวเลขอะไรแบบเนี้ย <laughs> นะหรือฝันอะไรแล้วมันก็ มักจะเป็นจริงอ่ะ นะคะประมาณนั้น บางคนก็อาจจะ รู้สึกขนลุกขนชันเวลาที่ไปในสถานที่แปลกๆนะคะวัดเก่า หรือโบราณสถานที่นะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนง่ายๆสบายๆนะโดยส่วนตัวพี่บีมองเห็นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีหลักฐานหน้าที่การงานมั่นคงเหมือนกันมีคนช่วยเหลือคอย support วิถีชีวิตของคุณก็น่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลในเครื่องแบบก็ได้นะอ่ะถ้าใช่ไปต่อด้วยกันนะคะขอดูหน่อยบางคนบางท่านอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ ชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำนะคะ The Tower ก็ธาตุไฟอ่ะตัวเอง มาทีนี้เรามาดูกันนะหากคุณนะรอคอยใครบางคนที่คุณคิดถึงนั้นนะเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ มาดูกันว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ สี่เหรียญน่ะ ขอขยายสิสี่เหรียญพี่บีมองว่าช่วงนี้ ยังไม่ติดต่อมานะ เขาอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะไพ่ใบนี้ เหมือนเขากำลังวางแผนนะคะ มองในเรื่องของอนาคต มองในเรื่องของ การลงทุนธุรกิจสิ่งที่เขาคิดว่า จะ ทำให้มัน สำเร็จ เอาจริงเอาจังสักทีอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้พี่บีมองว่า เขาน่าจะยังไม่กลับมานะคะ ยังไม่กลับมาเนาะคำทำนายมีผลนะคะ ช่วง 3-6 เดือนนะ ยังไม่กลับมา ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ The Emperor ว้าว ตอนนี้นะคะ เขาก็น่าจะ ต้องบอกว่ายังไงล่ะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะอยู่กับ พ่อแม่เนาะเนี่ยไพ่ The Emperor The Empress นะคะ พี่บีมองว่า เขาน่าจะอยู่กับพ่อกับแม่เขาอยู่กับคนในครอบครัวเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ เหมือนกับ เซ็งๆเหมือนกันนะเซ็งๆเหมือนกัน อยู่กับคนที่ ให้การสนับสนุนเขา ชีวิตเขาน่าจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย2คนนะคะ เห็นไหม The Empress The Emperor เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้เป็นผู้หญิงผู้ชายที่อายุมากกว่านะคะ ทั้งสองคนเลย ความรู้สึกก็ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่หรอก แล้วยังไงต่อ เครียดเห็นไหม เครียด คิดมาก มีปัญหานะคะ 5ไม้เท้า 8ดาบ 9ดาบ ยังไม่มานะ บอกไว้เลยนะคะ น่าจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวของการสร้างฝันสร้างอนาคต แล้วก็อยู่กับคนในครอบครัวก็ไม่ค่อยแฮปปี้มีความสุขสักเท่าไหร่หรอก มันมีการ ถกเถียงกัน มันมีความหวาดระแวง มันมีแต่ความทุกข์มากกว่านะคะ เห็นไหมไพ่ท้ายสำรับก็ยังเป็น The Hangman นะคะ แล้วคุณกับเขาจะได้มีโอกาสมาเจอกันไหมนะคะ อันนี้เป็นการทำนายภาพรวมนะ ภาพกว้างๆ 3 เดือนนี้นะ ยังไม่มา แต่อนาคตอะนะ มาดูกัน อนาคตล่ะ นะคะ คุณกับเขาจะได้มีโอกาส พบเจอกันไหม The Hermit บอกว่าไงดีอะ <laughs> ขอขยายกันแล้วกันนะคะ ขอขยายก็แล้วกันเนาะพี่วีมองว่า อาจจะได้เจอกันนะคะเมื่อวันเวลามันเปลี่ยนแปลงไปหรือสถานการณ์มันดีขึ้นนะไพ่ The Temperance นะคะ อาจจะได้เจอกันขอใช้คำว่าอาจจะนะคะอาจจะได้เจอกันเมื่อสถานการณ์นั้นมันดีขึ้นนะคะเขา มีความมั่นคงมากขึ้นหรือมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะพี่มีมองว่า คุณน่าจะลอง ทำใจนะคะ ไป คบหาหรือเปิดใจให้กับคนใหม่นะไพ่ใบนี้นะคะ พี่บีมองว่าโอกาสมันค่อนข้างน้อยอะนะคะเผลอๆคือเขาไปเนี่ยเขาก็คือแบบ ยากอะกว่าเขาจะได้กลับมาเผลอๆมันก็จะเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะมีครอบครัวนะเผลอๆเขาก็จะมีครอบครัวเห็นไหมคะเขาก็จะแต่งงานมีครอบครัวโอกาสที่จะมาน่ะมันก็ มีแต่คุณอาจจะต้องเตรียมพร้อมทำใจนะคะ กับความรู้สึกเสียใจเนาะ เปิดไพ่ไม่อวยนะ <laughs> ท้ายสำรับยังเป็น2ไม้เท้านะคะ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะหากคุณรอนะพี่บีมองว่าให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ โอเคคลิปนี้นะคะก็ต้อง กล่าวคำว่า เป็นกำลังใจให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไม่มีคำว่าบังเอิญเนาะ ก็ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันสวัสดีค่ะ